วันนี้เรามาเล่นอะไรกันครับน้องโก๊ะครับ
เล่นบ่อทราย
แล้วเราจะเล่นอะไรกันดีครับ
รถบังคับใช่เป็นรถดำ
วันนี้เราจะมาเล่นรถดำกับรถแมคโครบังคับกันนะ
ใช่แล้ว
แต่ก่อนอื่นเรามาทำสนามกันก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำสนามออกมายังไงนะ พี่แอม รถดำมานี่รถดำของพ่อนะครับ
ว้าว
มา นี่แมคโคร มารถดำน้องแอมมา อันนี้ของพ่อครับ เอาถอยถอย ดำเลย
ตักให้พี่ด้วยนะครับ
รถบด
บดได้เรียบมาก
นี่รถบดกระโดดได้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เป็นทั้งรถดำเป็นทั้งร
รถบด
ถตบดินครับ
โอ้โหท่าพิสดาร
มาผมก็จะเคลื่อนย้ายไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
เคลื่อนย้ายไปไหน
เคลื่อนย้ายมานี่โอ้โห
นี่ดูแมคโครพ่อขุดเจออะไรครับ
โอ้ย
อี
โอ้ นึกว่าเจอสมบัติ
มี
ตบดินเลยครับพี่แอม
ครับ
ช่วยกันตบครับจะได้เรียบๆจะได้แน่นๆ รถของเราจะได้ไม่ติดลมครับ นี่สนามจำลองของเราครับ
โอ้โหโก้โก้
เดี๋ยวมาเทสดูหน่อย ประมาณนี้นะน้องโกะ
เลี้ยว
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย แล้วก็ถอยเทตรงนี้นะ โอเคสนามเสร็จแล้วมาเล่นกันครับโอเคน้องโก้ครับมาเลยลำแรกของเราครับ เข้าประจำที่ครับ พี่แอมจะเป็นคนบังคับแมคโครนะ
นี่ พูดแบบเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเบล
มาอีกได้ไหม
น้องโก้ต้องถอยมาครับ
ถอยมาเอา
มาเดินหน้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็เอาหัวขึ้นไปบนนู้นครับ โอ้โห
ขับเป็นไหมเนี่ยโก้
ชนขอบ เลี้ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวหมดเลี้ยวหมดถอยถอย
เลี้ยวขึ้นไปเลี้ยวขึ้นไปถอยหน่อยถอยหน่อย นั่นแหละ
ถอยใต้
เอาถอย
เลี้ยวครับ โอเคโอเคถอยถอยถอยสวย
นี่
นี่ ไปตามเลย หยุดหยุดตัดตัดตัด
จะลุ้นอะไรขนาดนั้นครับน้องโก้
เดี๋ยวนะ
เอา
ให้เวลาพี่แอมแป๊บนึงนะไม่ได้เล่นนานนะ
เพราะว่าต้อง ทวนบ้าขับยังไงใหม่
ครับทวนใหม่หมดเลย
ตาก
เอาเลยเลย
อุ้ยอุ้ย
<laughs> รถดั้มเรามีกี่คันครับ
รถดำเป็นบางคันนะเรามีแค่3 คันเท่านั้น
มีของใครมั่ง
มีของพี่แอมของน้องโก๊ะแล้วก็ของพ่อ
สามวันนี้เล่น3คันเลยนะครับ
ใช่
โอเควันนี้น้องโก๊ะจะเล่น3เอ้าเจออะไรครับ
เฮ้ยเอ้า เอ้าเฮ้ยคางค
<laughs> มาไงเนี่ย
ก
ตักไปเลยพี่แอมตักน้องไปเลย นี่คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ คือขาประจำบ่อทราย
อุ้ยตกกระดิ่ง
เอ้มาทุกคลิปเลยเจอทุกคลิปเลย
สวัสดีอุ้ยมันเด้งมันเด้ง อุ้ยอุ้ย ระวังเหยียบมันนะ
บังเอิญเจอนะเราไม่ได้เอามาเราไม่ได้เอาน้องมาฝังไว้นะบังเอิญเจอจริงๆเลย
ใช่ หนึ่งบุกกี้รอบนี้ถ้าทำได้ได้เลย
ได้เลยถ้าทำได้ได้เลย
ได้เลย
<laughs> ถ้าทำไม่ได้
ไม่ได้ ก็ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ได้
ยืดให้สุดก่อนค่อยปล่อยพี่แอมยืดให้สุด ยืดให้สุดครับ ก้มต่ำหน่อยก้มต่ำก้มต่ำวาง
ก้มต่ำจ้า
ยกขึ้นมาครับ มาดูกันครับจะขึ้นไหวไหมน้องโก๊ะพร้อมไหมครับ
พร้อม
โอ้โห
เฮ้ยยกละโอ้โห
โอ้โหมาลุ้นกันมาลุ้นกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถอยมาตั้งหลักใหม่ถอยมาตั้งหลักใหม่ตีโค้งกว้างๆแบบนี้ครับ
มองกว้างๆ
อย่าเพิ่งเอามือช่วยลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใช้ความสามารถก่อนใช้ความสามารถก่อน
เดี๋ยว
ถอยนิดเดียวพอเลี้ยวเลยไปเลย โอ้
ระวังระวังระวัง
เดินหน้าเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย โยกหน่อยโยกหน่อย โยกหน่อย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 โยกรถไม่ใช่โยกคนครับ
เออนั่นแหละเอา
สามาดีแล้ว
ความไปแล้ว
มาช่วยกันกู้ภัยก่อนพี่เอ็ม อ่ะจ้ะมาลุยกันต่อจ้ะ โยกหน่อยโยกหน่อย
ยกซ้าย
โยกรถจ้าไม่ใช่โยกคนจ้า เดินหน้าไปอีกเดินหน้าลึกๆ
โอ้ยระวังนะ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย
เทตรงนี้ครับอย่าเอาไปเทตรงนู้นครับ พอ
นั่นแหละระวัง
เดินหน้าหน่อยอย่าเพิ่งเทเดินหน้าไปก่อนครับเดี๋ยวคว่ำ ทีนี้เอาตูดมาทางนี้ครับ
เจ็ดเลยค่ะ
ได้เทได้เทได้เลยครับ มาเดินหน้าหน่อย ถอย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 ยกถอยยก โอเคโอเค เป็นงานแล้ว
เหลือทรายอยู่
ยังเหลือทรายอยู่
เขย่าเลย
<laughs> กลับก่อน ต่อไปรอบของใครครับ
เป็นรอบของพี่เอ็ม
เดี๋ยวน้องโก๊ะไปตักทรายแทนพี่แอมนะ รถเข้าที่เลยครับพี่แอม น้องโก๊ะทบทวนยังครับ
ตัวแล้ว
ไม่ได้เล่นนานก็ต้องทบทวนกันหน่อยนะ
เอาพี่แอมเนี่ยขี่ไม่เป็นเลยนะขี่ไม่เป็นเลย
มันต้องชิดฝั่งนี้ครับพี่แอม
พี่แอมขี่ค่อยๆสิมันขี่ค่อยๆได้
ครับ
มาเลย มา เลี้ยวทีนี้เลี้ยวขึ้นไป เดี๋ยวนะพี่แอมจะขุดหลุมทำไมเนี่ย
อะไรนะ
พี่แอมจะขุดหลุมทำไมเนี่ย
เอาพี่แอมกดหลุมทำไมพี่แอมเอาถอย มาดูน้องโก๊ะครับจะขุดดินได้ไหม บุงกีแรกครับ ชิวๆ เดี๋ยวมาดูตอนเอาดินวางบนหลังกระบะครับ
เลย
โอเคโอเค
โอเค
ไม่ได้เล่นนานก็ยังมีฝีมืออยู่นะพี่แอม่
ใช
ดูถูกไม่ได้นะดูถูกเราไม่ได้นะครับ การเล่นแมคโครบังคับก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
หน้าโค้งอย่างเงี้ย
ต้องใช้ความคุ้นเคยแล้วก็ใช้สมาธิพอสมควรนะครับเป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งนะ การเล่นก็มีประโยชน์นะเสริมสร้างจินตนาการด้วย นี่ที
เอายกล้อ
<laughs> มียกล้อหน่อยไม่เป็นไรพี่แอม วงกีสุดท้ายแล้วพี่แอม เดี๋ยวมาดูฝีมือพี่แอมครับจะเอารถขึ้นบ่อทรายได้ไหม <laughs> เดี๋ยวขอพี่แอมติดเครื่องก่อนนะจอดนานมันระบบตัดไปแล้ว
จะรอดไหมนะ
ผมก็ดับเครื่องเลยครับ
นี่ท่าจอดของกู
โอ้โหขันอยากอวดท่าจอด ไป มาลุ้นกันครับ
มาลุ้นจะรอดหรือจะไม่รอดกัน
ติดมันติดช่วยดันหน่อย
โอ้
ไป เฮ้ย
โอ้ยกลับเยอะเกิน
พี่แอมค่อยๆพี่แอม
เอา
ถอยถอยถอย ไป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 เร็ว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 ถอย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 
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาใหม่นะตั้งต้นใหม่
ตั้งต้นใหม่ต้องมาขอบ
แอบ มาลายนี้ครับพี่เอ็ม
พี่แอมมาลายน้ำ
ไป
ลายที่โกเลี้ยวอ่ะ ไปไปไป
น้องโก๊ะเอาดินขึ้นรถอีกครับ เอาดินขึ้นรถอีกดินหก น้ำหนักไม่พอครับล้อฟรีครับ
แมคโครแบบใหม่นะทุกคน
ไม่เป็นไรครับมาเริ่มกันใหม่จ้าลุยจ้า ไปเลี้ยวเลี้ยวถอยนิดเดียวครับพี่แอมถอยเยอะเกินไปครับ
ต้องแบบนี้
เดี๋ยวพอก่อนครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่ครั้งที่2ครับ พี่แอมพอมันมาตรงนี้แล้วพี่แอมถอยนิดเดียวพออย่าถอยลึกครับ อ้าว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวถอยนิดเดียวช้าๆค่อยๆค่อยๆกดรีโมทครับพอมันเยอะไป สงสัยคันนี้เราจะใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงนะ <laughs> เราก็มาลุ้นกับพี่หน่อยพอเลี้ยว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  พอโอ้โห เยอะไปพี่แอม
สงสัยจะรียางแค่ทางโค้งนี่แหละ
เอา <laughs> แล้วจะถอยทำไมน้องหันหัวให้แล้วไป พอน้องโก๊ะปล่อยเลย
ไปไปไป ไปไปไป ตกอ่ะ ไม่เป็นไรพี่แอมตกไม่เป็นไร
รู้สึกว่าพี่แอมจะไม่เข้าใจลายขับรถนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะมาสอบใบขับขี่กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้รถ10 ล้อนี่แหละสอบใบขับขี่ น้องโก๊ะช่วยพี่หน่อย ตัดจบไปครับทุกคนครับ ถอยมา โอ้โห เอา
เอา
มาเทตรงนี้ดีกว่าเทตรงนี้มุมนี้มุมนี้
มุม
มุมนี้ครับยกมา ยกมาเถอะโอเค ไปมา
นี่นะเสร็จเลยนะ
เทเลย วิ่งเดินหน้าไป
เตรียมเดินหน้าลากยาวมาเลย
โอเค จบข่าวครับ แม่สองคันนี้ก็กินเวลาไปเท่าไหร่เลยเหลืออีกหนึ่งคันครับ มาลุ้นกันว่าคันของพ่อจะขึ้นได้ไหม โอเคมาดูกันครับ น้องโก้ว่าไงคันนี้จะขึ้นได้ไหมครับ
ไม่ได้
น้องโก้สบประมาทไว้นะ
ไม่ได้
<laughs> เพราะว่าน้องโก้เห็นบ่อยใช่ไหมคันนี้
เอาติดแล้วติดแล้ว นี่เราก็จอดรถดำโก้ไว้ จอดไปข้างล่าง มันไม่ไปอ่ะ
เรียบร้อยจริงๆครับโอ้ต้องให้น้องโก้ช่วยแล้ว
ไป
ไปครับช่วยหน่อยครับ
ไปไปเลยเดินหน้า
ไปสายไปเลย
เอายกไปเลยเลย
โอเคครับทุกคนครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเทเลยดีกว่าเทดับเลยเทมันตรงนี้แหละน้องโก้
ออกมาแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรสงสัยแบตหมดนะครับ สรุปว่าเป็นอย่างที่น้องโก๊ะบอกไว้จริงๆครับขึ้นไม่ไหวครับว้าวเสียดายจังเลย
อย่าไป
โอเคสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบาย
พี่แอมฝากช่องก่อน
อย่าลืม
กดติดตา
กดติดตามกดไล
มกดไลค์
ค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย